Illustrator Tutorial ออกแบบโลโก้เครื่องประดับ Ep สอง นะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งเลือกสร้าง Polygon ที่ สองร้อย พิกเซลนะครับ ไซส์ก็คือ หก นะครับ คลิกโอเค Polygon อันนี้มี fill เป็น None มี stroke เป็นสีดำ stroke มีความหนาที่ สี่ point จากนั้นก็กลับมาที่ Polygon อีกรอบหนึ่งมาเลือกเครื่องมือ Polygon Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งพี่จะเลือกสร้างสามเหลี่ยมที่ สองร้อย พิกเซลนะครับ ไซส์ ป้อนค่าเลขสาม แล้วก็กดโอเค เราจะได้สามเหลี่ยมมาหนึ่งอัน จากนั้นก็นำเครื่องมือ Selection Tool มาวางไว้แบบนี้ เมื่อเกิดลูกศรโค้งๆก็กดชิปค้างไว้หมุนให้ส่วนปลายแหลมชี้ลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วเราก็มาที่เครื่องมือ Pen Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Add Anchor Point Tool นะครับ นำเครื่องมือมาคลิกตรงเส้นตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ delete ทิ้งไปหนึ่งครั้ง เลือกทั้งสองวัตถุจัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า Artboard แบบนี้ จากนั้นพี่ก็จะกดชิปค้างไว้และเลือกดึงลงมา สักประมาณนี้ มาที่เครื่องมือ Direct Selection Tool มาเลือกตรงนี้ให้มันเป็นจุดเข้มจุดเดียว จากนั้นก็กดชิปค้างไว้นะครับ เลือกดึงขึ้นไปแบบนี้ มีทำการลด ตรงนี้ลงไปนะครับ ไม่ให้มันแหลมมาก จากนั้น เราก็มาเลือกที่เครื่องมือ เรามาเลือกที่ Polygon Tool อันนอก กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เป็นการ Copy แล้วก็ Paste in front จากนั้นก็นำ Selection Tool มาวาง มาเลือกแบบนี้ แล้วก็ เคาะขึ้นไปนะครับ ใช้เครื่องมือ เพิ่มเสียงที่อยู่ที่ปุ่มคีย์บอร์ด เคาะขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมา อย่างนี้ ย่อลงมาให้มุมชนมุมแบบนี้ ตรงนี้พี่จะซูม ให้เห็นชัดๆ ให้เส้นอันเนี้ยอยู่ตรงมุมพอดี ตรงนี้ หดลงไปอีกนิดหนึ่ง อันนี้ก็เช่นกัน หดลงไป จากนั้นเราก็ Ctrl F Polygon มาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ทำวิธีการเดียวกันเลย เอา Selection Tool มาดึงลากแบบนี้ หดลงไป หด ให้แล้วก็เอามาวางตรงมุมนี้นะครับ เห็นไหมครับ มุมตรงนี้ ดึงลากไปให้อยู่ตรงมุม ส่วนด้านบนนะครับ ที่จะดึงให้มันเส้นพอดีกับเส้นด้านล่าง แบบนี้ ส่วนตรงนี้ ก็ให้หาจุดตรงพอดีนะครับ ให้มันตัดจุดตัดกันพอดี หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาที่ line segment นะครับ มาเลือกตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ดึงลากเป็นการสร้างเส้น ทะแยงลงมาแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ใช้ line segment ดึงลากลงมา อันนี้ก็ด้วยนะครับ เลือกจุดตรงนี้แล้วก็ดึงเส้นลงมา แบบนี้ ตรงนี้ด้วยนะครับ ดึงเส้นลงมา เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ zoom to นะครับ ซูมเอาออกไป ใช้เครื่องมือ zoom to แล้วก็กด alternate ค้างไว้ ตรงนี้ ขอโทษทีนะครับ ที่จะต้อง ดึงลงมาให้มันสุดตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ซูมเอาออกไป แบบนี้ แล้วก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมด เมื่อเราเลือกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder ตรงนี้เซตค่านะครับ Fill ต้องเป็น None นะครับ ส่วน Stroke ก็ยังคงเป็นสีดำ ใช้เครื่องมือ Shape Builder ดึงมาแบบนี้ ดึงแบบนี้ นะครับ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน อันนี้ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ จากนั้นก็มาดึงตรงนี้ หนึ่งชิ้น แล้วก็ดึงตรงนี้ก็เป็นหนึ่งชิ้น แล้วก็มาดึงตรงนี้ด้วยนะครับ ลงมาด้านล่างก็ดึงไปหนึ่งชิ้น ตรงนี้ก็หนึ่งชิ้น จากนั้นก็คลิกทิ้งไปหนึ่งครั้ง มาเลือกแบบนี้ ก็เลือกแบบนี้ delete ทิ้งไป แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า เนี่ยนะครับ มันเป็นเส้นมุมแหลมๆออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองคลิกดู ว่ามันลบได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการด้วยการ เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Windows นะครับ มาที่ Stroke จากนั้นเราก็มาที่ Cap นะครับ Cap จะเลือกเป็น Round Cap แล้วก็ Corner ก็เลือกเป็น Round Join แบบนี้ มันก็จะไอ้ที่แหลมๆเมื่อกี้นี้มันก็หายไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกทั้งหมดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกเส้นเป็นสีนี้ กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ป จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Polygon Tool ก็มาเลือกเครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง เลือกสร้าง Background ที่ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ความสูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล กดโอเค จัดวางให้คลุมหน้า artboard ทั้งหมด Background อันนี้นะครับ มี Stroke เป็น None มี Fill เป็นสี Black จากนั้นก็เลือก Fill เอาไว้ มาที่ Object มาที่ Arrange Send to Back จากนั้นก็เลือกอันนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V ก็ชื่อบริษัทมาวาง นะครับ เพชรอันนี้จะรู้สึกอ่าตรงนี้มันจะ มีความแตกต่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะ เหมือนกับว่าเอ่อมันจะมีพื้นที่มากกว่านะครับ เพราะว่าเราหดมันลงน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ มันก็จะเป็น ความแตกต่าง ซึ่งมองแล้วก็โอเคนะครับ ไม่ได้แปลกอะไร มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับ Illustrator Tutorial ออกแบบโลโก้เครื่องประดับ อี พี สอง ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุน yuraห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ